วันนี้อาจจะร้องเพี้ยนเยอะนะครับ ขอประทานอภัยไว้ณที่นี้เลย เมื่อกี้เห็นคนขอเพลงมาเยอะมากเลยแต่ว่าดูไม่ทัน เฮ้ย เพลงการเดินทางก็น่าสนใจนะ การเดินทางของเธอไม่ได้การเรียนรู้ การเรียนรู้ของเราสองคนในความเข้าใจใช่ไหมเพลงนี้ใช่ไหมครับ ลูกอม ก็ดี มีคนขอเพลงของเราเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเป็นประจำหรือค่อยๆไป ไม่อยากจะโชว์เลย ยังไม่โชว์แล้วกัน โอ้ย รู้ไหมว่าเวลาร้องเพลงตัวเองมัน มันมันเขินแค่ไหน อายอ่ะ ขอลองดูก่อนนะ การเดินทางนี้ ไม่เคยได้ร้องนานมากๆแล้วครับ ในสิ่งนั้น ประมาณนี้นะครับ ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมโต๊ะหลังนะครับ ที่ขอเพลงเข้ามานะฮะ วันนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะครับ ที่ได้รับการดูแลจาก ทางร้านนะครับ อยากฟัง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  <laughs> อยากฟังเพลงอะไรก็ขอกันเข้ามาได้นะฮะ สำหรับคนที่ขอเพลงเข้ามาแล้วก็แนบตังไว้ด้วยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะได้รับในการเลือกร้องก่อนนะครับ แล้วแต่เลยครับผม <coughs> เฮ้ย ชอบเพลงนี้ เสียดายของ เสียดายของนี่ เอ่อ อะไรนะ ไอเอ่อเสียดายของนี่ของ แบทเชอร์ใช่ไหม หลายครั้งที่มองไปบนฟ้า เปลี่ยนเพลงนะครับ เอ้ยเมื่อกี้อะไรนะเอ่อ มาเดี๋ยวผมจะร้องเพลงเป็นประจำให้ฟังแล้วมา เห็นหลายคนขอมานะครับ ผมถามคำเดียวเลย เป็นประจำเนี่ยคิดว่าจะร้องได้หรือไม่ได้ครับนี่เป็นไงเป็นไง เฮ้ยให้มันฮึกเหิมหน่อยถ้าเกิดทุกคนคิดว่าได้เนี่ย กดหนึ่งครับถ้าเกิดไม่ได้เนี่ย กดศูนย์เลยครับ ผมจะรอดูเลยว่า ทุกคนคิดเห็นว่าเพลงนี้เนี่ยจะเป็นยังไง มันแบบสมเกาไก่กิ่งสมกิงไก่ก่อยมากๆเลยนะนะ มีคนทั้งตอบหนึ่งและตอบศูนย์นะครับขอบพระคุณมากครับที่ให้ความมั่นใจซึ่งกันและกัน <laughs> มาเป็นอย่างดี เฮ้ย แป๊บนึงนะ ขอเปิดเนื้อก่อน <laughs> จำได้จำได้หยอกหยอกแต่ว่าแบบเพื่อความแม่นยำไงเพื่อความแม่นยำ มาลองดู เพลงอะไรนะเป็นประจำ ไม่ได้ร้องนานมากเลยนะเดี๋ยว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 เอานะขอถอตั้งสติก่อน <laughs> ยังคงคิดถึงเป็นประจำแค่คิดถึงไปวันๆอยากให้ใจเราส่งถึงกันจะมีแต่ฉันคิดไปคนเดียวหรือเปล่ายังคงคิดถึงเรื่องเดิมๆนานแล้วเราไม่ได้เจอที่ตรงนี้ยังเป็นของเธอจะมีทางไหนที่ทำให้เธอกลับมาอีกสักครั้ง กลับมาอีกสักครั้ง รู้ดีว่าเธอไม่อยากฟังอะไรจากฉัน เพราะโอกาสนั้นหมดลงไปแล้ว ที่ทำให้เธอผิดหวังซ้ำๆในอดีต ฉันแค่ไม่อยากฟังเวลาที่เธอบอก ไม่ว่าจะผิดยังไงทำร้ายแต่เธอก่อน ฉันคงไม่มีโอกาสได้พบกับเธออีกครั้ง ครั้ง ครั้ง ครั้งสักที เช้าไม่ตื่นกลางคืนไม่นอนเมื่อเธอจากไป นาฬิกาชีวิตมันผิดไปแล้วไม่รู้ต้องทำไงยังคงคิดถึงเป็นประจำแค่คิดถึงไปวันๆอยากให้ใจเราส่งถึงกันจะมีแต่ฉันคิดไปคนเดียวหรือเปล่ายังคงคิดถึงเรื่องเดิมๆนานแล้วเราไม่ได้เจอที่ตรงนี้ยังเป็นของเธอจะมีที่ไหนที่ทำให้เธอกลับมาอีกสักครั้ง พอแล้ว เฮ้ย ไปฟังกันได้นะครับใน YouTube มีทั้งเป็นประจำแล้วค่อยๆไป ไม่ร้องไม่ร้องแล้วครับ เฮ้ ชินจ้า เอาเพลงที่ทางบ้านขอมาดีกว่านะครับ อ่า เฮ้ย กักตัวกันไหม เฮ้ย มีคอร์ดมาแล้ว ไหนลองดูซิว่าสมมติถ้าเกิดลดเป็นเสียงผู้ชาย คิดคิดถึงเธอ ทุกๆวัน อยากอยู่ด้วยกันอยากเจอเธอทุกที อย่าไปไหนไกล เธอน่ารักไป ฉันกลัวใครจะมาชอบเธอปิดประตูมาอยู่ในห้องนอนหยุดทำงานเรามาเพื่อพักผ่อนลืมลืมเวลาโลกข้างนอกไปก่อน Yeah ใครโทรมาเธอไม่ต้องรับใช่ไหม อยากชวนเธอมาลองลองอยากชวนเธอมาลองขอรันเธอลองมากักตัวด้วยกัน นอนทุกทีวี เอสฟีก็ชิวทั้งวันก็ห่วงให้ทำไงกักเธอไม่ให้ใครใครเดี๋ยวนะ เฮ้ยก็ได้อยู่นะนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวหาเดี๋ยวหาคีย์ก่อนนะนึง อ่าอันนี้ยากไป ลองนี้สิ คิดถึงเธอ ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ อืมอันนี้กันเฮ้ คิดถึงเธอดูทุกวันอยู่ด้วยกันเจอเธอทุกที อย่าไปอย่าไปไหนไกลเธอน่ารักไป ฉันต้องการ ยังยังไม่ได้ครับเดี๋ยวรอบหน้ามาเพลงนี้ เฟี้ยวเฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นคนบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเพลงนี้เพลงสุดท้ายนะ แต่ว่าเมื่อกี้เห็นเห็นมีคนบอกว่าธรรมดาแสนพิเศษครับ ไม่รู้ร้องได้หรือเปล่านะ ไม่ได้ชัวร์ให้ร้องแค่ท่อนเดียวพอ ที่จะเป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะดีอยู่แล้วเป็นคนธรรมดาที่แสนจะพิเศษมากกว่าใครใดๆทั้งนั้นที่เป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะดีอยู่แล้วเป็นคนธรรมดาที่แสนจะพิเศษมากกว่าใครใดๆทั้งนั้น นับมาที่เธอชอบบ่นว่าไม่เท่ากัน สำหรับฉันว่ามันดีที่สุดในใจแล้ว หากคิ้วของเธอที่เขียนไม่เคยเท่ากัน รู้บ้างไหมว่ามันดีที่สุดในใจแล้ว ไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายก็ได้หรอกเธอ เพียงเท่านี้ก็น่ารักดีอยู่แล้ว ที่เธอเป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะดีอยู่แล้วเป็นคนธรรมดาที่แสนจะพิเศษไม่ต้องการใครใครทั้งนั้นที่เป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะดีอยู่แล้วคนที่ฉันต้องการมากมายที่สุดก็คือเธอแค่เพียงผู้เดียวเท่านั้น ได้แค่นี้ครับไม่ต้องลุ้นเลยว่าจะจบหรือไม่จบ แต่ว่าแต่ว่าคือชอบฟังแต่ด้วยความด้วยความที่แบบ เพลงมันร้องเอ้ยเมื่อกี้บอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายแล้วใช่ไหม พอละ มีใครที่ดูร้องแต่ต้นยันจบไหมเนี่ย เมื่อกี้นี่เห็นหลายๆคนหลายๆคอมเมนต์นะครับบอกว่า เอ่อ เฮ้ย อ๋อ สวัสดีนะครับ Hello International Fans ด้วยนะครับ เห็นว่ามีหลายๆคนที่บอกว่าขอเพลงภาษาอังกฤษมา เฮ้ย วันนี้ใจดีมาก ชมตัวเองทำไมวะเนี่ย วันนี้ไม่มีอะไร วันนี้อยากร้องเพลงให้ฟัง ถึงว่าจะร้องได้แบบกระจกกระเจ๊กกระจักกระจุกอะไรเงี้ย แต่ว่าก็อยากจะร้องให้ฟัง This is uh, English song เดี๋ยวจะลองดูว่าร้องได้ไหมนะครับ เพลงสุดท้ายจริงๆนะ ไม่เอาละ แย่มากเลยอ่ะ ไม่ได้เพลงนี้แบบ So sorry นะครับ Interfans This is not good but I just want to play for you เศร้ามากเลยอ่ะ มันมันมันไม่ได้แบบเล่นนานอ่ะ มือแข็งหมดเลย เฮ้ยเมื่อกี้บอกว่า เพลงสุดท้ายแล้วพอเฮ้ยเดี๋ยวลงขันอยู่ต่ออีกชั่วโมง ชั่วโมงให้สองร้อยบาท ให้สองร้อยบาท โอเคครับ งั้นเดี๋ยวอีกชั่วโมงนึงแล้วกัน ก็เดี๋ยวโอนเงินมาได้นะครับ ในทางบัญชี สองร้อยบาทต่อชั่วโมงครับ ช่วงนี้สองร้อยบาทต่อชั่วโมง ยังอยากร้องเพลงอยู่เลยอะแบบในคืนที่ฟ้านั้นมีแต่ความมืดของดาว พอแล้ว ช่วงนี้นะครับ อยากให้ไปฟังเพลงกันด้วยนะครับ เพลงของเจมส์ด้วยนะครับ เป็นประจำแล้วก็ค่อยๆไป อ่า อ่า เป็นประจำแล้วก็ค่อยๆไป แล้วก็มีกักตัวที่ที่เพิ่งที่เพิ่งปล่อยไป มันน่ารักมากๆเลยนะ สำหรับเพลงกักตัวเอาจริงๆแล้ว ละครของเจมส์นะฮะ ไม่รู้เลยว่าจะได้ฉายเมื่อไหร่นะครับ แต่จะบอกว่า อ่า ถ่ายจบไปแล้วด้วยนะ เรื่องหนึ่งปรบมือให้หน่อยครับ ช่วยวางมือถือแล้วก็ปรบมือให้ดังๆด้วย อ่า เรื่องกระหลัดรักครับ ที่ถ่ายจบไปแล้ว โชคดีมากๆ แล้วก็ตอนนี้เหลือแค่พิศวาสฆาตเกมที่ ที่ยัง ที่ยังที่ยังคงถ่ายทำอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ ก็ยังไม่ได้ถ่ายทำต่อ ก็ยังพักในช่วงโควิด สิบเก้า ไปอยู่นะครับผม อ่า ไม่รู้ว่าจะได้ดูเมื่อไหร่นะสำหรับละครนะครับผม ก็ใครคิดถึงก็ ไปฟังเพลงกันก่อนได้ หรือว่าดู เอ็ม วี กันก่อนได้นะฮะ ขอดูหน่อยซิว่านี่มันคืออะไรเนี่ย อ่า อ่า โอเค วันนี้ก็น่าจะ สมควรแก่เวลานะครับ สวัสดีนะครับ คุม คุมแคร์ นี่ก็ เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เล่นในพิศวาสฆาตเกมด้วยกันนะเนี่ย เอ๊ะละครเรื่องสุดท้ายที่ ที่ ที่ ออนแอร์คือเรื่องอะไรนะ จำไม่ได้แล้วอะ แต่ก็คิดว่าเรื่องหนึ่งน่าจะได้ดูกันในปีนี้แน่นอน อาจจะในเร็วๆ ในเร็วมา ในเร็วๆนี้นะ คิดว่า คิดว่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ทิ้งท้ายไว้นะครับผมก็ วันนี้มาเรื่อยเปื่อย มาแบบมาเรื่อยเปื่อยเลยอะ อะไรก็ไม่รู้สงกสงแงกนะครับผม ก็ คิดถึงทุกคนก็เลยมาไลฟ์นะครับ แต่ก็ไม่ค่อยได้เตรียมตัวร้องพงร้องเพลงอะไรมาหรอก แต่ก็อยากร้องเพลง อ๋อ นี่เขาบอกว่าละครพยากรณ์ซ่อนรักนะครับ โอเค ก็ ช่วงนี้ก็อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว น่าจะมี เออ มีของมาแจกด้วยคือดีว่า พอดีว่าเคลียร์บ้านแล้วมันเห็นของ ของอยู่ที่แบบ สามารถเอามาให้ทุกคนได้ เดี๋ยวลองคิดเกมมาแล้วก็เดี๋ยวเอามาแจกทุกคนนะครับ คิดถึงทุกคนมากๆเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้เสมอ แล้วก็อยากให้ดูแลตัวเองดีๆนะครับผม ก็วันนี้ ขอกล่าวคำว่า บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์ครับ ราตรีสวัสดิ์เลยเหรอ ไม่หรอก